สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านนำเสนอ BMW ห้าสองศูนย์D G สามสิบ Limousine RHD ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปสุด ประตูดูด เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สอง ลิตร Twin Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบ เกียร์อัตโนมัติแบบ Steptronic แปด จังหวะ ขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในในเวลา เจ็ดจุดห้า วินาที อัตราสิ้นเปลืองที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ภายในเป็นสีเบจ เบาะคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ต พวงมาลัยไฟฟ้า ระบบปรับอากาศ แอร์ แยก สอง โซนหน้าหลัง ถุงลมนิรภัยหรือ แอร์แบ็ก หก ใบ ระบบเบรก เอ บี เอส อัตโนมัติ เซ็นเซอร์ควบคุมระยะจอดด้านหน้าและหลัง มีกล้องแสดงภาพด้านหลัง ด้านท้ายฝากระโปรงกว้าง เก็บของจุได้เยอะ แอร์ส่วนด้านหลัง ภายในกว้างนั่งสบาย มีจอแสดงผล